ไหนมีอยู่สามนี่หักออกเท่าไหร่
หัก
มีอยู่สามหักออกหนึ่งเหลือ
มีอยู่สามหักหก เป็นเหลือสอง
เหลือสองคำตอบก็คือสองมีอยู่สอง
สอง สอง
หักออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
เหลือหนึ่งคำตอบก็คือ
หนึ่ง
มีอยู่ห้า
หมูเพิ่มอีกสี่
หักออกสี่มีอยู่ห้าหักออก
อี หก
สี
สี่เป็นหนึ่ง
่ เหลือ
หนึ่ง
หนึ่งคำตอบก็คือ
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หกบวกหนึ่ง
มีอยู่หก
หก
หักออกหนึ่ง
บวก หนึ่ง
มีอยู่หก
หก
หักออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับ
หกหนึ่ง เหลือห้า
เหลือห้าคำตอบก็คือ
เหลือห้า
ห้าครับ
หกเจ็ด
อันนั้นคือบวกลูก อันนี้คือลบนะครับ มีอยู่ห้าชูขึ้นมาห้านิ้วครับ
ห้า ห้านิ้ว
อ่า แล้วก็หักออกเท่าไหร่ครับ หักออกสาม
ออกไปน้ำเป็นสี่
หักออกสามมีอยู่ห้ามีอยู่ห้าหักออกสาม
ห้าห้าสองสาม
หักออกสามเหลือเท่าไหร่ครับ
สอง
เหลืออยู่สองคำตอบก็คือ
สอง
สองครับ มีอยู่แปด
แปด บวกเพิ่มอีกสาม
ลบลูกอันนี้ลบ มีอยู่แปด
เก้าเป็น
ลบออกสาม
สามเป็น
เหลือ
ห้า
เหลือตังกินขนมห้าบา
ห้า
ทคำตอบก็คือ คำตอบก็คือเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือห้า
อันนี้เหมือนเดิมเหรอสิบห้าใช่ไหม
ไม่ใช่ลูก อะไรกับอะไรครับ
ห้าบวกสิบห้า
มีอยู่สิบชูขึ้นมาสิบนิ้วครับ มีอยู่สิบหักออกห้าเหลือเท่าไหร่ครับ
สิบ หกห้าเป็น เก้า
มีอยู่สิบเอาใหม่ครับ มีอยู่สิบบาท
มีอยู่สิบ
ไปซื้อขนมห้าบาท เหลือเท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
อ่าก็เหลือห้าบาทกลับบ้านมาให้น้องกับแม่ไงครับ
น้องน่ะไม่มีขนมกิน
มีอยู่สิบบาทอ่าชูขึ้นมาสิบนิ้วสิบนิ้ว แล้วก็ไปซื้อขนมหมดเลยเก้าบาท ไหนเก้าบาท ไปซื้อขนมเก้าบาท อ่า ซื้อขนมเก้าบาทแล้วเหลือกี่บาทครับที่หักลงไปเนี่ย
เก้า
นี่เหลือกี่บาทครับ มีอยู่สิบบาท
ที่แปด
ไปซื้อขนมเก้าบาท เหลืออยู่ เหลืออยู่หนึ่งบาทคำตอบก็คือ
หนึ่งบาท
หนึ่งครับ
สาม
มีอยู่สามบาท
ห้า
ชูขึ้นมาสามนิ้วครับ แล้วก็ไปซื้อขนมเท่าไหร่ครับ
สอง
สองบาท แล้วเหลือตังค์กลับบ้านกี่บาทครับ
สอง
อ้าวซื้อขนมแล้วทำไมเหลืออยู่สองบาทล่ะ
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทสิลูก
เก้าเจ็ด แปด
เงินที่เราซื้อไปเราจะเอากลับบ้านไม่ได้นะ เข้าใจไหมครับ
ไม่
เราจะเอาหมดได้ไหม
ไม่เห็นมีเหรียญเลย
เราจะเอาหมดได้ไง
อ่า อ่ะ มีเอา เอาอะไรขึ้นมา มีอะไรกับอะไรครับ อะไรกับอะไรลบกัน
อย่าเล่นนะ
ให้น้องก่อนครับ อ่ะ
ลบ
อะไรครับ
บวกลบเลขเฮนตี้นอช
อ่ะลบสิ นั่นไงเลขอะไรครับ
เลขสี่บวกสอง
สี่ลบสอง
สอง
ชูขึ้นมาสี่นิ้วครับ มีอยู่สี่่สี่นิ้ว
สี
มีอยู่สี่นิ้ว
ชูมาสี่ขิง มีสี่ขิง
เอาแค่สี่ครับ เอาแค่สี่ มีอยู่สี่นิ้ว หักออกสองนิ้วเหลือเท่าไหร่ครับ
สองสองนิ้วเป็น
เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ มีอยู่สี่หักออกสองเหลือ
หมด หนึ่ง
มีอยู่สี่หักออกสองเหลืออ้าวเหลือข้อเหลือข้อสุดท้ายนะเนี่ย
มันบ่เคยสี่ทีนี่
มีอยู่สี่ไปซื้อขนม มีอยู่สี่บาท ไปซื้อขนมสองบาทเหลือเท่าไหร่ เหลือกลับบ้านเท่าไหร่
หนึ่ง สอง
มันตาหนูไม่เห็นเหรอลูกเล็กนี่สองนิ้วเนี่ย
หนึ่ง
เอามีอยู่สี่บาท ไปซื้อขนมสองบาทอะหักหักหักนิ้วไม่ออกสิสองนิ้วสิหนึ่งนิ้วสองนิ้ว แล้วเหลือกลับบ้านเท่าไหร่ครับ
สองนิ้ว
ก็เหลือสองนิ้วคำตอบก็คือ
สอง
แล้วทำไมได้สี่ได้หนึ่งอะไรก็ไม่รู้
เอา เอา ที่สองหายไปไหน
เอาที่ที่เราอ่ะ
น้องทำไมหรือ
อ่าไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวลืม อย่าหักเดี๋ยวมันพังครับ หักปุ๊บแล้วไม่มีใช้เลยนะ
แม่ครับเอาหนังสือเล่มนั้นให้หน่อย
อ่ะตอบคำตอบคืออะไร
หนังสือ
คำตอบคืออะไรครับ
สอง
อ่ะมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ
มีเงินอยู่สองบาท
อ่ะมีเงินอยู่สองบาท
บาท หักออกสองเป็น
หักออกสอง
เป็นหมด
หมดกลับบ้านไม่เหลืออะไรเลย มาบอกคุณแม่ว่าตังค์เหลือเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ศูนย์บาทคำตอบก็คือศูนย์ถ้าตัวไหนลบกับตัวนั้น มันก็คือจะไม่มีคำตอบ เหมือนเรามีเงินอยู่สิบบาท ไปซื้อขนมสิบบาท
ข้างล่างวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ วันที่
อืม
วันที่เท่าไหร่ครับ นับ อ่านด้วยอ่านด้วยวันที่เท่าไหร่ครับ
พออุ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ข้างหน้าน่ะ
สองเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดอะไรครับ
มกราคม
อ่าอ่านดีๆอ่านดีๆแม่สอนเขียนแล้ว
พอ
พฤศจิกายน
พึก
พฤศจิ
พึกอะไรครับ
พฤษาพฤษาพฤษา
พฤษ
เนี่ยตัวอะไร
พาพฤษอืม
พฤษภา
พฤษภาอะไรครับ
พฤษภาพาอื พฤษ
เอาเนี่ยดมเนี่ย
ภา คมพฤษภาคม
พศ
พศ พศ พ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
Very good วันนี้เป็นวันอะไรครับ
หกสิบสาม
วันนี้เป็นวัน
สิบเจ็ด
วันนี้เป็นวัน birthday ของ
ป้าปาน